ข้าวสารแรง CPU หวาน ต้อง I have CPU สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง hookhuuk gaming นะครับก่อนอื่นขอพูดถึงสปอนเซอร์ก่อนนะครับใครจะเติมเงินอย่าลืมไปเติมที่ร้านเมฆลาช็อปด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณไปเติมที่ร้านเขาเขาก็จะสปอนเซอร์ผมต่อถ้าคุณไม่เติมเขาเลิกสปอนผมไม่มีค่านมลูกครับ เดี๋ยวผมจะมีการอัปเดตราคาไว้ให้อยู่ใน Discord ของผม ซึ่งก็คือ hookhuuk genshin เซิร์ฟเวอร์นะครับ ลิงก์เข้าจะอยู่ที่ description เนาะและที่สำคัญครับ ขอฝากหน่อยถ้าคุณเห็นว่าคลิปมีประโยชน์สักนิดนึงผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้ากดแชร์ให้ด้วยจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ วันนี้เราจะมาคุยกันว่าทำไมคุณถึงควรปั้นเหอะ serval นะครับ โดยจะมีหัวข้อตามที่คุณเห็นดังนี้เลย แล้วเราก็จะมีการแนะนำให้ด้วยว่าคุณควรจะใส่ relic อะไร light cone อะไรแบบคร่าวๆนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่า Eidolon ที่คุณมีเป็นยังไงด้วย แล้วก็ควรจะทำอะไรยังไงเท่าไหร่ด้วยนะครับ แต่ว่าจะไม่ได้ลงรายละเอียดเชิงลึกให้เหมือนซีรีส์ที่เป็นข้อควรรู้ตัวละครนะครับ พวกนั้นเนี่ยจะไล่ทำออกมาทีหลังเมื่อเกมมันผ่านไปอีกพักหนึ่งแล้วก็คุณสามารถเข้าถึง Eidolon ของตัวละครได้มากขึ้นนะครับ อย่างแรกเลยก็คือน้องเป็นตัวละครที่ไม่เปลือง skill point ครับ ถ้าเกิดว่าคุณมี E4 เนี่ยจะช่วยเรื่องนี้ได้อีกเป็นพิเศษเลยครับ โอเคทำไมถึงไม่เปลือง skill point ล่ะ หลักๆ แล้วเนี่ยน้องแค่ตีธรรมดาก็สามารถดึง damage พิเศษจากตัว talent อันนี้ได้ครับ ซึ่ง talent อันนี้เนี่ยจะทำให้เวลาเราโจมตีใส่ศัตรู จะไม่เป็นตัวที่ติดช็อตไฟฟ้าหรือติดช็อตไฟฟ้าก็ได้นะครับ แต่ตัวที่ติดช็อตไฟฟ้าจะโดน damage เพิ่มเติมครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าคุณมี Eidolon 2เนี่ยจะไปช่วยเรื่องพลังงานของคุณได้ด้วยครับ เพราะว่าตัวที่โดน damage จากพรสวรรค์ของเราเนี่ยจะไปช่วยให้พลังงานของเราด้วยตามที่คุณเห็นเลยนั่นเองครับ เลยทำให้คุณไม่จำเป็นที่จะต้องจ่าย skill บ่อย แต่โอเคครับต้องจ่ายเพื่อให้ติดช็อตไฟฟ้าเพื่อให้มี damage พิเศษ แต่พอติดแล้วมันอยู่2 turn ครับ ฉะนั้นเราจะสามารถประหยัด skill point ได้ ถ้าไปคาบเกี่ยวกับจังหวะที่คุณใช้ ulti ได้เนี่ยจะยิ่งสบาย เพราะว่า ulti คุณต่อระยะเวลาช็อคได้อีก2 turn ด้วยนั่นเองครับ เรื่องต่อไปก็คือน้อง Infinity Shock ได้เลยครับ ถ้าคุณมี Eidolon 4 ครับ โอเค Infinity Shock ยังไงล่ะ Eidolon 4 การทำงานมันคือทำให้ศัตรูติดสถานะช็อตไฟฟ้าด้วยเวลาที่คุณกดใช้ท่าไม้ตายครับ ซึ่งการใช้ท่าไม้ตายของคุณเนี่ยจะแปะสถานะช็อตไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ แล้ว Eidolon 2 คุณมันก็ให้พลังงานคุณ เพราะว่า ulti กดปุ๊บคุณจะทำให้ศัตรูติดช็อตไฟฟ้าก่อนที่จะพาลงมา แล้วก็ไปติดตัว talent ขึ้นมา แล้วคุณก็ได้พลังงานขึ้นมา มันเลยทำให้ถ้ามีศัตรู 5 ตัว คุณแค่กดท่าไม้ตาย แล้วก็ตีธรรมดา2ทีคุณกดท่าไม้ตายได้ใหม่ทันทีครับ ทีนี้แล้วถ้าเป็นกรณีที่มี 4 ตัวล่ะ ถ้ามีศัตรูเพียงแค่ 4 ตัว คุณจะได้พลังงานมาเพียงแค่ 93 ครับ ที่เหลือก็ให้ monster มาหวดคุณสักทีหนึ่งคุณก็เต็มแล้วครับ ฉะนั้นหมายความว่าโอกาสส่วนมากแล้วถ้าเป็นมอนกลุ่มเนี่ยยังไงน้องสามารถใช้ได้แน่ๆครับ แล้วถ้าในกรณีที่คุณไม่ได้เจอมอนหลายๆตัวล่ะ เจอแค่ 3 ตัวอย่างเงี้ยถ้ากรณีแบบเนี้ยมันจะไม่เต็มใน 2 ครั้งถ้าคุณแค่ตีธรรมดาอย่างเดียวครับคุณอาจจะจำเป็นที่จะต้องจ่าย skill ด้วยยกตัวอย่างง่ายๆก็ได้ครับเช่นเวลาคุณทำการจ่าย skill เนี่ยคุณจะได้พลังงาน30หน่วยใช่ไหมครับถ้ามีศัตรู3ตัวคุณจะได้อีก12หน่วยจากอีเดลอน2ครับเท่ากับคุณจะได้พลังงาน42หน่วย2รอบก็เท่ากับ84หน่วยแล้วก็เวลาคุณกด ulti ได้อีก5หน่วยศัตรูติดช็อตไฟฟ้าอยู่อีก3ตัวได้อีก12หน่วยรวมเป็น17พอรวมกันทั้งหมดแล้วเท่ากับคุณสามารถกด ulti ได้พอดีเลยครับหรือถ้าคุณโดนมอนตีด้วยคุณก็จะมีการตีธรรมดาแทรกได้อะไรแบบนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์ใช้ละกันครับแต่โดยมากถ้ามีอีเลอน4แล้วก็ไปเจอมอนกลุ่มเนี่ยรวมมอนตีด้วยส่วนมากแล้วก็2 turn ก็กด ulti ได้ตลอดตลอดนั่นแหละครับอย่าลืมนะครับ ulti แปะช็อตไฟฟ้าได้ซึ่งมันก็เหมือน skill ที่แปะแหละครับเพียงแต่ว่า ulti มันแปะได้ทุกตัวแล้วมันก็ต่อระยะเวลาไปเรื่อยๆทำให้ตัวคุณเองก็ไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องจ่าย skill เลยก็วนไปที่ข้อหนึ่งว่ามันไม่เปลือง skill point นั่นเองครับเรื่องต่อไปก็คือน้องสามารถเบรกได้ดีมากๆครับเหตุผลก็เพราะว่าการใช้ skill เนี่ยตัวที่เรากดใส่จะโดนเบรก60หน่วยก็คือเหมือนตีธรรมดา2ทีแหละครับและตัวข้างๆเนี่ยจะโดนตัวละ30หน่วยก็เหมือนตีธรรมดาใส่1ทีครับแต่ถ้าเป็น ulti เนี่ยจะโดน60หน่วยทุกตัวแล้วก็ถ้ามีอีเดลอนมันก็แปะช็อตไฟฟ้าได้ด้วยมันก็ให้พลังงานได้ด้วยแล้วมันก็กดได้บ่อยด้วยมันก็เลยทำให้น้องเบรกได้ดีมากๆครับยกตัวอย่างง่ายๆเช่นกรณีที่คุณเอาไปเล่นใน Forgotten Hall ณปัจจุบันวันที่ผมอัดคลิปก็คือวันที่12เดือน7นะครับมันจะมีไอ้แก๊งปลาทองซึ่งไอ้พวกนี้เนี่ยมันแพ้ไฟฟ้ากันทั้งหมดครับถ้าเกิดว่าคุณกด ulti น้องสาไปตุ้มมันก็แตกเลยพอมันแตกเนี่ยมันก็จะโดน damage ช็อตไฟฟ้าทั้งจากที่ ulti แปะและเบรกก็จะติด1ช็อตไฟฟ้าครับมันเลยทำให้เวลาถึง turn เนี่ยศัตรูก็จะโดนช็อตไฟฟ้าเด้งขึ้นมา2อันนั่นเองครับแต่ damage ของ serval เองมันก็ไม่ได้แรงขนาดที่จะฆ่าพวกนั้นตายไปได้เลยนะครับใช้คำว่ายังห่างชั้นมากๆต่อให้มีการใส่ Tingyun ไปเหมือนที่คุณเห็นแล้วก็ตามครับแต่ถามว่ามันเบาไหมพอเป็นมอนกลุ่มมันแรงครับฉะนั้นถ้าคุณต้องการจะเบรกศัตรูที่แพ้ไฟฟ้าและมีหลายๆตัวหน่อยเนี่ยโอ้โห serval นี่คือโคตรตอบโจทย์เชื่อผมและหัวข้อต่อไปเนี่ยอันนี้จะเป็นข้อเสีย downside จากข้อที่แล้วนะครับก็คือน้องไม่ถนัดมอนเดี่ยวครับถามว่า damage น้องเบาไหมถ้าคุณมีอีเดรอน6มาช่วยบวก damage เนี่ยก็ไม่ได้เบาหรอกครับเงื่อนไขติดช็อตไฟฟ้ามันทำง่ายอยู่แล้วนะครับ skill แปะได้ถ้ามีอีเดรอน4 ulti แปะได้แต่พอเป็นมอนเดี่ยวเนี่ย damage เราไม่ได้แรงขนาดนั้นตัวคูณเราไม่ได้เยอะมากครับฉะนั้น damage ของน้องเวลาไปเป็นมอนเดี่ยวเนี่ยก็จะไม่ค่อย peak นั่นเองครับฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเอาน้องไปเล่นแล้วอยากจะทำ turn ดีๆเวลาคุณไปเล่นใน Forgotten Hall อะไรแบบนี้นะครับกรณีที่เป็นมอนเดี่ยวเหลือตัวเดียวแล้วเนี่ยความเร็วคุณจะตกแน่นอนทันทีครับเพราะว่าคุณเสียหายทั้งเรื่องของพลังงานที่คุณได้จากอีเดลอน2แล้วก็ ulti มันโดนแค่ตัวเดียวมันก็เลยไม่ได้คุ้มค่าขนาดนั้นนั่นเองฉะนั้นน้องเป็นตัวละครไว้แก้ไขปัญหามอนกลุ่มเป็นหลักเลยครับแต่มอนเดี่ยวใช้ได้แค่มันไม่ได้ peak เฉยๆครับและหัวข้อต่อไปก็คือน้องเป็นตัวละครที่ทำ critical ง่ายครับเหตุผลเพราะว่าคุณดู trace ที่อยู่ในจอเลยครับคุณจะเห็นสัญลักษณ์รูปดาบแล้วก็มีไฟฟ้าเต็มเลยเห็นใช่ไหมครับไอ้พวกนี้คือ critical rate ครับแต่ไม่ต้องนับผมนับมาให้แล้วถ้าคุณอัพเต็มหมดคุณได้ critical rate 8.7% ซึ่งมันทำให้คุณสามารถทำ critical ได้ง่ายนั่นเองครับบางตัวละครเนี่ยพอไม่มีพวก crit ติดมาเยอะๆเนี่ยจะทำ critical ยากแต่ว่าน้องมี crit ติดมามันก็เลยทำให้เราทำ critical ได้ง่ายนะครับฉะนั้นเวลาคุณไปฟาร์มพวก relic เนี่ยมันก็มีโอกาสที่คุณอาจจะได้ใส่ critical damage ได้ถ้าเกิดว่าคุณไปได้ crit rate ติดมาเยอะตาม substat ของ relic ของคุณนะครับแต่ถ้าใส่ safe safe ยังไงใส่ crit rate มันก็ safe กว่าใส่ crit damage เลยครับแต่ว่าคุณก็อาจจะเลือกหา critical damage เยอะๆหน่อยเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย light cone ที่บวก critical damage มันจะมีเพียงแค่ของพี่ Tingyun แค่อันเดียวเท่านั้นที่เหลือมันยังไม่ได้บวก critical damage นะครับแต่มันทำ crit ง่ายเชื่อผมมันไม่ทำยากเป็นตัวอื่นหัวข้อต่อไปก็คือตัว relic ครับสำหรับเรื่องของ relic เนี่ยบอกแบบนี้เลยครับเวลาจะเล่นน้องเราไม่ได้จ่าย skill บ่อยอย่าไปใส่4ไฟฟ้านะครับผมแนะนำว่า relic เนี่ยณปัจจุบันเนาะคุณใส่ relic ที่เป็น relic Musketeer ไปก็ได้คุณจะใส่ยำ2ไฟฟ้า2 ATK ก็ได้ใส่ไปก่อนครับส่วนอนาคตเนี่ยมันจะมีเซต speed ใส่เข้ามาเนาะอันนี้ใส่ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะต้องกด ulti และ buff เพื่อนนะแต่ถามว่าคุณจะใส่ speed บวกกับไฟฟ้า speed บวก ATK อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับเอาเป็นว่าอย่าเอาน้องไปใส่เซตทำลายล้างก็แล้วกันครับเพราะว่า damage ไฟฟ้าที่มาจากการทำลายล้างเนี่ยมันไม่คุ้มค่าเท่ากายภาพลมแล้วก็ควอนตัมมันเองครับโดยเฉพาะน้ำแข็งจะหาทำทำลายล้างฉะนั้นเรื่อง relic เนี่ยใส่ยำไปเลยครับไม่ต้องซีเรียส2ไฟฟ้า2 speed ซึ่งจะมาในอนาคตจะไม่มานะ2 ATK หรือใส่4 Musketeer เลยก็ได้เพราะว่าเราก็โจมตีปกติบอยยูแต่ถามว่ามันคุ้มไหมมันก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับแต่ว่ามันได้ speed เพิ่มก็อยู่ที่ว่าคุณอยากจะเล่นยังไงไม่ต้องไปซีเรียสมากครับทีนี้เรื่องของออฟหลักจะใส่อะไรดีกรณีเสื้อเนี่ยก็เติมค่า critical ที่คุณขาดนั่นแหละครับรองเท้าเนี่ยถ้าไม่ได้มีตัว buff speed ยังไงน้องควรใส่ speed นะไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ได้ตีเท่าไหร่นักครับทีนี้ไปที่เรื่องเชือกครับส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยแนะนำอียาเท่าไหร่สำหรับคนที่มีอีโรลอน4แล้วถ้าไม่ได้มีอีโรลอน4แล้วอยากจะกด ulti บ่อยๆเนี่ยในหลายๆสถานการณ์การใส่เชือก Energy Recharge หรือว่ารีพลังงานเนี่ยช่วยได้ครับแต่ว่าในบางกรณีก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่เชือกรีพลังงานเลยครับส่วนลูกแก้วใส่ไฟฟ้าแน่นอน 100% ครับแล้วไอ option ตรงเนี้ยจะเลือกเป็นเซตไหนดีจะบอกว่าเซตของโลก3ที่บวก ATK เนี่ยค่อนข้างจะตอบโจทย์มากครับหรือคุณจะไปใส่เป็นเซตที่มันเป็น HP แล้วไปแจก ATK เปอร์เซ็นต์จากโลก3ก็ได้เหมือนกันเอาไป stack เพราะว่ามันแจกได้หลายคนถ้าคุณทำ speed ถึงอยู่แล้วมันจะไม่มีปัญหาอะไรครับส่วนเซตใหม่ที่กำลังจะเข้าเนี่ยอันเนี้ยผมยังไม่เห็นว่าตัว Critical มันดีแค่ไหนเนาะยังไงผมก็ทำคลิปนี้แยกอยู่แล้วนะครับถ้าเซตนั้นมันดีจริงๆเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ที่คอมเมนต์ปักหมุดด้านล่างนะครับฉะนั้นก็ใครมาดูตอนที่ patch อัปเดตไปแล้วก็ดูที่คอมเมนต์ปักหมุดด้านล่างด้วยนะครับเผื่อว่ามีอะไรอัปเดตให้นะ stat ออฟรองที่มีประโยชน์กับน้องก็คือพลังโจมตีอัตราการสร้างสถานะ critical ทั้งหลายแหล่พวกนี้มีประโยชน์หมดเลยครับทำลายล้าง มันมีประโยชน์แหละแต่ว่ามันไม่ควรไปตั้งใจหามันนะครับส่วนคำถามถ้าเกิดว่าคุณสงสัยว่า Astra สถานะเอาไปทำอะไรคุณต้องเข้าใจว่าศัตรูเนี่ยพอเลเวลสูงขึ้นจะมี Astra การต้านทานสถานะขึ้นมาครับไอการที่คุณสามารถทำให้ติดได้ 100% ไม่ได้การันตีว่าคุณจะติดได้ 100% นะครับฉะนั้นควรมีติดบ้างครับผมและเรื่องสุดท้ายก็คือ Light Cone นะครับ Light Cone จะใส่อะไรดีอันแรกเลยก็คือคุณสามารถใส่ของฮิเมโกะได้ครับของฮิเมโกะเนี่ยทำให้คุณจะได้ Attack 9% ต่อศัตรู 1 ตัวมีได้สูงสุดคือ 5 ตัวซึ่งน้องเก่งกับมอนกลุ่มอยู่แล้วนะครับและก็ถ้าเกิดว่ามีศัตรูตัวไหนที่เกราะแตกแล้วคุณก็จะสามารถได้โบนัสความเสียหายเพิ่มขึ้น 30% 1 turn ครับซึ่งคุณเองก็เบรกดีอยู่แล้วทั้ง skill และ ulti ฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลครับโดยมากแล้วเนี่ยผลมักจะได้อยู่บ่อยๆฉะนั้นอันนี้ใช้ดีมากครับส่วนถามว่าถ้าเกิดว่าคุณมี Light Cone ของพี่จิงเหวียนดีไหมดีตั้งแต่ได้ Critical Damage 36% แล้วครับและนอกจากนี้เนี่ยยังบวก damage จาก skill กับ ulti คุณด้วย 18% แต่ skill ของคุณไม่ค่อยได้ใช้นะครับฉะนั้นก็ถือซะว่าบวก damage ulti คุณ 18% แล้วก็ได้ Critical Damage 36%ครับแต่ว่ายังไงมันก็ได้ stat ที่สูงอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันเป็น Light Cone 5 ดาวนะแล้ว 4 ดาวจะแนะนำมันไหนอันที่ดีที่สุดก็คือชิงชเวครับซึ่ง Light Cone ของตัวชิงชเวเนี่ยจะได้จากการเติม Battle Pass เท่านั้นนะครับฉะนั้นก็ถ้าใครไม่ได้เติมเงินหรือเป็น F2P 100% เนี่ยไม่มีโอกาสได้อันนี้แน่นอนนะครับแต่เนี้ย Best in Slot แล้วครับสำหรับ 4 ดาวส่วนของหน้าตัวเองดีไหมคือถ้าเอาไปวิ่ง World เนี่ยโคตรดีเลยครับแต่ถ้าไม่ได้เอาไปวิ่ง World ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้เพราะว่ามันบวกท่าไม้ตายคุณ 32% แล้วก็ ulti คุณค่อนข้างจะแรงมากด้วยครับแต่ต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนพลังงานมันไม่ให้คุณแล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เอาไปวิ่ง World เพราะเวลาคุณเข้า Forgotten Hall ไปเนี่ยมันเข้า fight ไปมันเข้า fight แค่ครั้งเดียวไงฉะนั้นคุณจะมีปัญหาเรื่อง ulti จะไม่ได้บวก Energy TT เหมือนเวลาคุณวิ่ง World เจอมอนกองนึงไปเจอมอนกองต่อไปแบบนั้นแน่นอนครับแต่ว่า ulti เราอย่างที่คุยกันไปเนาะเราสามารถจ่ายได้ทุก2 turn มันก็โอเคครับแล้วก็ใช้ได้ดีด้วยแต่ว่าโอกาสที่จะได้ขัดสูงๆมันยากไงครับและสุดท้ายก็คืออันที่คุณสามารถแลกได้จากการเอาเศษใน Forgotten Hall มาแลกครับอันนี้เนี่ยคุณจะได้โบนัสความเสียหาย 24% ข้อดีคือมันบวกทุกการกระทำครับไม่ว่าจะเป็นโจมตีปกติ skill ท่าไม้ตาย talent มันบวกหมดเพราะว่ามันเป็นโบนัสความเสียหายให้คิดซะว่าคุณได้ลูกแก้วไฟฟ้าที่มีมูลค่า 24% มาแล้วกันแล้วก็จะมีเพิ่มเติมอีกคือคุณจะได้ Attack 8% ต่อการฆ่าศัตรูตาย 1 ตัวสูงที่สุดก็คือ3 stack ก็คือฆ่าศัตรูตาย 3 ตัวนั่นเองครับถ้าเป็น fight สั้นๆอันเนี้ยมันไม่มีทางดีเท่าของประจำตัวของน้องที่เป็น4ดาวอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเป็น fight ยาวๆเนี่ยอันเนี้ยดีครับก็แค่ฆ่าศัตรูให้ตายครับสำหรับปั้นเหอะ serval ก็จะมีประมาณนี้นะครับคุณต้องเข้าใจว่าในหลายๆสถานการณ์เนี่ยเราต้องการตัวละครบางตัวที่ใส่เข้าไปเพื่อช่วยเบรกบางอย่างและก็ใส่เข้าไปโดยที่คุณไม่ต้องการให้ตัวละครนั้นจ่าย skill point บ่อยถ้าเป็นตัวที่มาแค่ตีธรรมดาแล้วช่วยให้ skill point คุณเนี่ยจะดีมากๆซึ่งตัวละครแบบนั้นเนี่ยก็จะมี serval จะมีเพล่าจะมี แซมโปจริงๆมันมีตัวอื่นอีกนะครับไอ้พวกตัวละครพวกนี้มันเป็นตัวละครที่จำเป็นต้องใส่เข้าไปในทีมแน่ๆเมื่อต้องการจะเบรกธาตุนั้นๆฉะนั้นไฟฟ้าคือ serval ครับยังไงอนาคตก็หลีกเลี่ยงไม่ได้มั้งก็ควรจะต้องปั้นแหละเพราะตัวละครมันก็ดีจริงแต่ขอให้รู้ไว้ว่าน้องเก่งกับมอนกลุ่มเป็นหลักนั่นเองครับก็ได้ข้อมูลแล้วก็อย่าลืมไปเล่นส่วนถามว่าอีเดลอนไหนที่มันจำเป็นจริงๆเนี่ยก็คือตัวอีเดลอน2ที่ช่วยให้พลังงานครับอีเดลอน4เนี่ยถามว่ามันดีไหมมันดีครับแต่ว่าในกรณีที่คุณตีกับ monster แค่3ตัวอย่างเงี้ยครับยังไงคุณเลี้ยงช็อตไฟฟ้าในการยอมจ่าย skill บางครั้งได้อยู่แล้วครับแต่ถ้ามีอีเดลอน4มันสบายขึ้นเยอะจริงๆนั่นแหละ E6 มันดีมันช่วยเรื่อง damage แต่ผมมองว่า E4 เนี่ย peak สุดครับเพราะว่ามันทำให้คุณไม่ต้องจ่าย skill point เลยก็ได้ถ้า condition มันตรงนั่นเองครับสุดท้ายนี้ถ้าเห็นว่าคลิปมีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงนะครับบ๊ายบาย